สีขาวครับ กินหงาย สีแดงใช้โคน สีขาวกิน สีแดงเอาโคนกิน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงถอย สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยออกไป สีขาวเดินม้าขึ้นมา สีแดงถอยเม็ด สีขาวจึงทิ่มเบี้ย สีแดงเดินโคนหลบ สีขาวถอยม้า สีขาวเริ่มขยับเรือมาอีกฝั่ง สีแดงทิ่มเบี้ยสกัดเอาไว้ สีขาวเอาเรืออีกลำตามเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาเรือมากันเอาไว้ จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงหลบขุน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงเอาขุนกลับ จากนั้นสีขาวเริ่มกิน ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวเอาเม็ดเข้า สีแดงถอยโคน สีแดงครับกินเบี้ย สีขาวกินเรือ สีแดงครับกินตัดเม็ดอีกตัว สีขาวใช้โคน สีแดงเอาเรือไปกด ฝั่งสีขาวใช้ขุนไล่ สีแดงจึงเอาเรือกลับ ฝั่งสีขาวยึดคลอง สีแดงจึงถามต่อ สีขาวกินตัดเรือ สีแดงใช้ม้า สีขาวครับกดโคนเข้ามา สีแดงเอาโคนกินโคน สีขาวใช้เบี้ยกินหงายลุก สีแดงหลบ สีขาวใช้ม้าจับโคน สีแดงขยับโคนหลบ สีขาวจึงเสริมโคนเข้ามา สีแดงถอยม้าเตรียมมาช่วย สีขาวดึงม้าเข้ากลางกระดาน ฝั่งสีแดงรีบเอาม้าไปเช่นกัน สีขาวเอาม้าครับจับโคน ฝั่งสีแดงเลือกที่จะกินเบี้ยคว่ำ สีขาวจึงกินโคน สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวจึงใช้โคนตีรุก สีแดงถอยผูกม้า สีขาวใช้เบี้ยหงายครับ ล็อกขุนไว้ก่อน ฝั่งสีแดงรีบถอยม้าอีกตัวกลับมา สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินม้าเข้ามา สีขาวใช้ม้าครับ ปิดเกม ลุกจน